บักเบียดนะบักเบียดมันจะเพี้ยนกล่องเป็นไหม
ใช่แล้ว
บักเบียดอยู่เลย
เอาสวัสดีกัน
เอาเลยโอเค
สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ใกล้ถนน รถก็เลยดังแห้งไอ้สวัสดีครับสวัสดีรอบสองสวัสดีครับผมไอ้มื้อนี้ผมมาสิมาแกะขอดเพลงไอ้บ่มีผิด เพลงตัวนี้สิเข้ารอบปีแล้วล่ะ
ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับหมูอู๊ด Channel ครับมื้อนี้ ให้จารย์ไข่เพิ่น แกะขอดเพลงไอ้เพลงของเพิ่นนั่นแหละไอ้บ่มีผิดเพิ่นว่า
เนียนครับผม
กะ มาเบิ่งมาชมเอาเนาะครับเนาะ
ขันม้วนม้วนกะจังว่ากันไป กำลังสิแกะอันหัดแกะขอดมันมามันสิถือบ่ถือผมก็บ่ฮู้กันนะ ดีกีมันขึ้นหูแล้วล่ะตอนนี้ก็ได้
เพลงเจ้าของเนาะครับเพลงเจ้าของให้เพิ่นหัดแกะเบิ่ง
เอ้ยเฮาก็โสดมาโดนหลายปี เป็นหยังล่ะเฮาก็จังบ่มี แฟนนำเขาสักที เห็นว่าบ่นายเป็นจังซี่ แต่เฮาก็เป็นคนดีเด้พี่ ไปจีบไผเขาก็มีแต่แลนนี้โอ้ยนอ
ได้ไปหรอกอย่าไป
ไอ้บ่มีผิดดอกลาเห็นเบา ลาเห็นเบานายเป็นจังซี่ หักแก้วแล้วคนด
นี่ครับนี่เพลง เพิ่นเขียนหลายเพิ่นมาแกะเองนะ
ีบ่ต้องยานไอ้บ่มีพิน มีแต่หัวใจสิมอบให้เจ้าน้องลามีแต่ความหักสิมอบให้เจ้าคนใครใครถึงหน้าตาอ้ายสิคือบ่ก่อการร้ายแต่ใจอ้ายว่าแม่นประสังซ้ำจัง จัง พอดีคือมีหน้าตาเป็นอาวุธมีวิทยายุทธพลังเหล่าขาวขาวสิเอาไว้ค่อยปกป้องดูแลเจ้าเจ้าบ่ต้องย่านย่าน อ้ายเด้อสาวอ้ายบ่มีพิน
ไอ้ยะไอ้ยะ
ฮาโอฮาโอ ฮาโอฮาโอ
ไอ้ยะ
ฮาโอฮาโอ โอ้ย
ไอ้ยะไอ้ยะ
โอลาคำเอ่ยฟังอ้ายก่อนอย่าเฝ้าแลนดีลานางเอ่ยฟังอ้ายก่อนอย่าเฝ้าแลนเอาเอา
ไอ้ยะไอ้ยะ
ไอ้บ่มีผิดดอกลาเห็นเบานาย นายเป็นจังสีหาแขวแล้วคนดีบ่ต้องยาน บ่มีพิน
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
มีแต่หัวใจสิมอบให้เจ้าน้องลามีแต่ความมักสิมอบให้เจ้าคนใครใครซึ่งหน้าตาจะคือผู้ก่อการลายแต่ใจไอ้ว่าแม่นมาถังซ้ำจังจัง ขอดีคือมีหน้าตาเป็นอาวุธมีวิทยายุทธพลังเราคาขาวสีเอาไว้ค่อยว่าป้องดูแลเจ้าเจ้า
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
เจ้าบ่ต้องยาน ไอ้เด้อสาวไอ้บ่มีพิน
เฮ็ดหยังอยู่กับเบิ่งแหน่
เฮาฮาโอ ฮาโอฮาโอ ฮาโอฮาโอ
โย
โอ
เด้อ
โอลาคำเอ่ยฟังไอ้คนจะฟ้าวแหนอีลานางเอ่ยฟังไอ้คนจะฟ้าวแลน ฮาวฮาว โอ้ได้สำเนียงแล้วครับผม มันจักถือว่าถือตีชั่วโมงได้เพราะว่ามันผมกับผมหูกันว่ามันถือว่าถือ
กำลังหัดกำลังหัดครับพี่น้อง
แม่นครับผมเพราะว่า
คันเบิ่งเพิ่นได้แล้วก็เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึง
แต่ว่าเนื้อหาเพลงนี่จบบทเพลงเลยนี่แต่ว่า ถือ ขอกีตาร์จักถือว่าถือคือผมโมโหนะเพราะว่ากติชมเอาเพราะว่าท่านนักปราชญ์นักหยังกับเบิ่งเอานะครับเพราะว่าผมก็เด็กน้อยฝึกหัดเรียนใหม่นะครับเนาะแล้วตอนนี้ผมจะขอกราบลาก่อนเด้อ
เป็นผลงานของไผผลงานของไผนี่
ของไข่ทางดำเองครับ
ผลงานของเจ้าของเอง
แมนครับผมแต่พันออกง่ายหรอกประมาณดี5 ปีรอเอาวัน
เออผลงานของเจ้าของโปรด
ครับ
เอา
ก็คือโปรโมทไว้ก่อนนะครับไอตอนนี้ผมขอกราบลากันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผมสวัสดีครับ
เป็นผลงานของเจ้าของ ครับสวัสดีครับ บรรยากาศรอบๆเนาะครับคุณบ้านทิศไข่นี่แม่ทิศไข่มาแล้วนี่ จักสิเอิ้นให้หยังเวลาเขาไทยหยังก็ได้
สวัสดี
โอ้ยไผสิฮู้ว่าไผ
โอ้ยเรื่องเงินเรื่องหยังเอ้ากราบสวัสดีก่อน
บ่แม่น กราบสวัสดีจ้าก็บ่ฮู้เนาะว่าถ่ายวิดีโอถ่ายอีหยังเนาะไผสิไปฮู้เนาะ
เอาสำนี้ละครับสวัสดีครับ